สวัสดีครับ ผมแซม แอดมินเพจ Profitto ครับ
ก็ผมต้นนะครับเป็นช่างของ Profitto นะครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมพาต้นมาแนะนำสินค้านะครับของ Profitto นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยไฟว่างนะครับ โป๊ะไฟ โอเคสามนะครับ แล้วก็โป๊ะ แอล อี ดี นะครับ ครับผมต้นครับรายละเอียดแต่ละสินค้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ก็คือไอตัวโป๊ะกับตัวไฟว่างของเรานะ ตัวไฟว่างของเราจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็นสีเขียว
อืมครับ
ส่วนโป๊ะรุ่น โอ เค สาม เนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน แล้วก็โป๊ะ โอ เค ห้า จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสองสีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีแดงนะครับ
อืม โอ้อย่างนี้ก็สะดวกเลยสิ
ก็ ในส่วนเนี้ยโป๊ะที่ขายดีที่สุดของเราจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น โอ เค สาม แต่ว่ามีลูกค้าหลายๆท่านอ่ะที่ชอบแต่งรถแนะนำรุ่นนี้เลยครับผม เป็นรุ่น โอ เค ห้า เป็นโป๊ะ แอล อี ดี นะครับผม ซึ่งแต่ละรุ่นของเราทุกรุ่นแนะนำเลยว่าต่อผิดไม่พัง ต่อผิดไม่เสียแน่นอน เพราะว่าของเรา
อืม
ต่อคงทนอยู่แล้ว
อืมครับผม
ไม่มีทางพัง แล้วก็
ไม่มีทางพัง
ในส่วนนี้ถ้าลูกค้าเอาไปต่อเองก็หลักๆก็จะมีไฟแค่ไฟบวกกับตัวไฟลบแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะเทสไฟให้ดูนะครับ ว่าแต่ละรุ่นมีไฟยังไงบ้าง
อืม
ก็ไฟ แอล อี ดี สีเขียวชัดเจนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโบ๊ะ แอล อี ดี สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีแดงนะครับ
สีแดง
แล้วก็
ครับผม
โป๊ะโอ เค สาม แอล อี ดี ชัดเจนแน่นอนครับผม
ครับ ครับผมอันนี้ก็คือสินค้าบางส่วนของจาก Profitto เรานะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปนะครับ เราจะเอาสินค้าไหนมานำเสนอให้ชาว Profitto ได้เห็นนะครับ ก็โปรดกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าขอบคุณคร
คัรับ
บ